วนแต่เป็นซักล้วนแต่เป็นเสีย มาแล้วละก็ว่าสองปีละสมมติพันนี้ก็มาจนได้ หน้าบุญของเฮาปามาเป็นหน้าบุญขาที่ได้มาฮับจ้าง เออ จิม ละน้อง
จะขอสวัสดีตั้นตีเขาลบตั้นตีมียศและมีเกียรติตั้งหลายถึงบอกว่าแม่ยิงป้าใจมิตรรักสหายตึงคุณลุงคุณปู่พี่น้องมานักพี่น้องมาหลายพ่องก็มาคนเดียวพ่องก็มาเป็นคู่ขอสวัสดีสักทาตึงหมู่บอกว่าคุณปู่คุณลุง
เล่งไม่สายให้ดีเจ ไม่สายให้ก้อยไปหน่อย
จะขอสวัสดีตั้งที่เคารพตั้งที่มียศและมีเกียรติตั้งหลายบอกว่าแม่ยิงละบอกว่าป้าใจมิตรรักสหายตกเหนือออกใต้ เมื่อเฮามีการมีงานมากันหมดศรัทธาบ่ไร